สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีอีเวนต์ใหญ่ถึง 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกตอนต้นเดือนก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทั้งวันจ่ายวันไหว้ วันเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่ฉลองรับตรุษจีนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ อีเวนต์ถัดมาค่ะก็คืออีเวนท์ที่เป็นสากลอย่างวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นชาวโสดหรือคนมีคู่นะคะ ก็สามารถรักตัวเองและรักคนอื่นได้นะคะ ก็ตามไปดูดวงกุมภาพันธ์กันได้ทุกลัคนาราศีเลยค่ะดวงของช่องเรานะคะ channel นี้ก็จะเป็นการตามดูดาวนะคะ ซึ่งใช้ลัคนาค่ะ ลัคนาจะต้องหาจากเวลาเกิดนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูจากราศีได้นะคะ ส่วนวิธีการหาลัคนาในแบบไทย ก็จะแปะให้ไว้ที่ description ด้านล่างค่ะ ว่าแบบไหนเวลาเกิดนี้นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว เพราะว่าดาวพื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะปีนี้เป็นของชาวพฤษภค่ะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะชาวพฤษภลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ทับลัคของคุณไปเลย 7 ปีเต็มๆนะคะ ซึ่งเขาก็อยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วนะคะ คุณก็ต้องเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะว่าดาวมฤตยูนะคะ จะให้คุณอนันต์แล้วก็ให้โทษมหันต์ด้วย ขอแค่คุณมีสติก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเขาให้คุณขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุณก็จะเรียกว่าได้อะไรแบบหน้ามือหลังมือเลยอะค่ะ แถมเขายังเล็งมาที่เรือนปัตตานิ คู่ครองคนรักนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วง 7 ปีนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทายให้ใครเลิกราต่อกันนะคะ เปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะขยับสถานะจากแฟนนะคะ ไปสู่การแต่งงานอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภสังเกตกันไปยาวๆเลยละกันนะคะ เพราะว่าเขาจะยังอยู่ตรงนี้กับคุณไปอีกตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ส่วนดาวดวงเล็กๆเราก็มาดูกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์มีดาวดวงไหน สถิตอยู่และ จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้เกิดกับดวงของคุณบ้างนะคะ เริ่มต้นจากในเรือนมรณะของคุณนะคะ มีดาวคู่มิตรนะคะ คือดาวพระอังคารและพระศุกร์อยู่ค่ะ พระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ และเจ้าเรือนวินาศพอเข้ามรณะนะคะ วินาศเข้ามรณะอันนี้ดีนะคะ ลบกับลบเจอกันก็กลายเป็นบวก คือสิ่งที่วินาศต่างๆก็มรณะไปนะคะ แต่อีกในหนึ่งปัตตานิบุตรหลานบริวารและคู่ครองของคุณต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรืออยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะ กรณีที่เขาเข้าเรือน วินาศและมรณะตรงนี้นะคะ ความห่างไกลนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตร ก็คือดาวประจำตัวของคุณเองนะคะ คือดาวพระศุกร์นะคะ และดาวอริ การที่อริเข้ามรณะ ลบลบก็กลายเป็นบวกเช่นกันก็คือ อุปสรรคต่างๆนะคะ ก็จะมรณะไป แต่ในขณะเดียวกันทั้งคุณและคู่ครองและบริวารต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ที่ต้องห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะไม่นาน เพราะว่าในวันที่5ดาวคู่ครองของคุณก็จะย้ายออกจากมรณะเข้าไปสู่พระแล้วนะคะ ดีใจด้วย ก็คือ ไม่ว่าจะหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญา คู่ครอง คนรักนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารนะคะ ก็จะ สุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็นำพาความสุขความเจริญมาให้ ไปอยู่ในภพที่ดีนะคะ ส่วนวินาศเข้าสู่พระอันเนี้ยคุณก็จะได้ ความสำเร็จต่างๆจากทางไกลหรือการต่างประเทศหรือ คนรักของคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับ ต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งณตรงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณด้วย เพราะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ ครอบครัวของคุณอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความ สุขความสำเร็จนะคะ รวมทั้งบ้านรถที่ดินต่างๆด้วยนะคะ พันธุนี่ครอบคลุมมากหลายๆอย่างเลย อสังหาริมทรัพย์นะคะ นำความสุขความสำเร็จมาให้คุณนะคะ และอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะหมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงโครงการ โปรเจกต์ใหม่ๆ ก็จะนำความสุขความสำเร็จมาให้คุณอีกเช่นกันนะคะ และดาวพระพุธเลข4นะคะ นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงบริวารที่นำความสำเร็จมาให้ โปรเจกต์ใหม่ๆแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีกด้วยโอ้โหอันนี้สุดๆไปเลยนะคะก็คือการเงินก็นำความสำเร็จมาให้อีกนำความสุขความเจริญมาให้ มีความ เล็กๆน้อยๆที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะให้ระวังเรื่องความใจร้อนต่างๆเท่านั้นเองที่คู่ครองของคุณอาจจะใจร้อนแล้วก็เกิดปากเสียง ได้นอกจากคู่ครองแล้วนะคะก็จะหมายถึง คู่ค้าคู่สัญญาอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ต้องระวังแต่โดยรวมแล้วทั้ง การงานการเงินครอบครัวเข้าสู่ภาอันนี้ดีแน่นอนนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลย ทีนี้กลางเดือน ดาวย้ายมารวมกันกระจุกตัวที่เรือนกัมมะซึ่งหมายถึงการงานของคุณค่ะมีแต่ดาวที่เป็นคู่มิตรกันทั้งนั้นเลยนะคะ1กับ7เป็นดาวคู่มิตรธาตุไฟค่ะครอบครัวของคุณนะคะจะเข้ามาสัมพันธ์กับการงานของคุณได้นะคะแต่ถ้าไม่ได้หมายถึงครอบครัวนะคะอาจจะหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหา ก็ นำความสุขความสำเร็จเข้ามาให้คุณได้ และ บุตรหลานบริวารหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะคุณอาจจะริเริ่มนะใครเป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีไอเดียต่างๆมากมายเป็นเจ้าโปรเจกต์ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็นำพาทั้งการงานการเงินเข้ามาให้กับชาวพฤษภนะคะเรียกว่าเป็นเดือนที่ การงานการเงินของคุณดีมากๆปังมากๆเลยนะคะเพราะว่าความสุขความสำเร็จ การงานการเงินครอบครัวมารวมกันอยู่ที่เรือนกรรมะของคุณแต่แน่นอนว่าใครที่รองานใหม่ มีโอกาสนะคะเพราะว่าดาวการงาน ขออภัยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยมาอยู่ในเรือนการงานนะคะก็อาจจะมีข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์หลังจากดาวพระพุธย้ายมาเลยนะคะว่าคุณอาจจะได้ ริเริ่มงานใหม่นะคะใครที่ว่างงานมานานๆก็มีโอกาสได้งานส่วนใครที่มีงานอยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ และสุดท้าย ดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายในตอนสิ้นเดือนก็คือดาวพระเกตนะคะดาวพระเกตเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะย้ายออกจากเรือนวินาศมาลาภะนะคะและมากระตุ้นในเรื่องอะไรก็เรื่องการงานของคุณอีกค่ะโอ้โหชาวพฤษภนะคะเดือนนี้งานการของคุณมาเต็มมากๆเลยเพราะว่าดาวพระราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้ามาสู่ลาภะ การงานนำโชคลาภมาให้แล้วดียังไงดีตรงที่ว่า พระราหูทรงยศค่ะตามตำนานนะคะเขาบอกว่า ดาว พระราหูเนี่ยถูกพระนารายณ์ตัดแบ่งเป็น2ท่อน แต่เนื่องจากดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้วก็เลยไม่ตายนะคะ พระราหูก็เลยอยู่เป็นอมตะ ส่วนหางก็คือดาวพระเกศนะคะ แต่เมื่อพระเกศมารวมร่างกับดาวพระราหูเต็มตัวกันขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็เรียกในทางโหราศาสตร์ว่าพระราหูทรงยศค่ะ ก็คือดาวพระราหูนะคะ จะมีกำลังเพิ่มเป็นทวีคูณ2เท่าเลย ในเรื่องอะไรก็คือเรื่องการงานของคุณนั่นเองค่ะ จะนำโชคลาภมาให้คุณ2เท่านะคะ ซึ่งชัดเจนอยู่เลยว่าถ้าใครมีงานการอยู่แล้วนะคะ ก็ คุณก็จะได้โชคลาภจากการงาน แปลว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบ เสี่ยงโชค เสี่ยงดวง แต่การที่คุณทำงานอย่างเต็มที่มีคู่มิตรธาตุไฟ มีครอบครัวสนับสนุน มีบุตรหลาน มีบริวารดีๆ มาส่งเสริม ก็จะทำให้ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงมีนาคมของคุณเนี่ยนะคะ ดีมากๆเลยในเรื่องการงานนะคะ ใครที่รองานใหม่นะคะ กลางเดือนเป็นต้นไปก็ยินดีต้อนรับ กับ เรียกว่า เป็นข่าวดีรับตรุษจีนและรับวาเลนไทน์เลยนะคะ คุณก็จะได้งานใหม่แน่นอนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชาวพฤษภขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงของคุณด้วยนะว่า มีดาวดวงไหนเสียหรืออยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูหรือเปล่านะคะ ก็จะต้องไปดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ QR code หรือ ที่ description เลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมของชาวพฤษภก็ขอให้โฟกัสเรื่องการงานปังๆกันไปตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ